ใช้คนไทย ทีมชาติไทยเตรียมเลือกโค้ชไทยดีกรีโปรไลเซนส์คุมชุดใหญ่ ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ที่ยังไม่มีการประกาศตัวเฮดโค้ชหลังการลงจากตำแหน่งของอากิระ นิชิโนะ อดีตนายใหญ่ชาวญี่ปุ่นที่แยกทางกับทีมชาติไทยมากกว่าหนึ่งเดือนเต็ม ตั้งแต่เมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ล่าสุดมีรายงานว่ามาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มีโอกาสที่จะตัดสินใจใช้โค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นโค้ชชาวไทยดีกรีโปรไลเซนส์เพื่อการทำงานที่เป็นไปในแนวทางเดียวกับทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งก่อนหน้านี้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ได้ทำการแต่งตั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะเป็นเฮดโค้ชโดยมีทีมงานชาวไทยทั้งหมดทั้งโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชพร้อมด้วยทีมสตาฟโค้ชอย่างนฤพลแก่นสนพิภพอ่อนโมและอมรินทร์เยาวดำที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูโดยก่อนหน้านี้ในงานแถลงข่าวนายหญิงใหญ่ของวงการลูกหนังได้กล่าวว่ายังไม่ได้มีตัวเลือกที่ชัดเจนสำหรับโค้ชใหญ่ของทีมช้างศึกที่จะมีโปรแกรมลุยศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงปลายปีนี้และยังให้โอกาสโค้ชทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ทว่าล่าสุดมีแนวโน้มว่าจะเป็นโค้ชชาวไทยที่จะได้รับหน้าที่นี้สำหรับเฮดโค้ชชาวไทยที่กลายเป็นกระแสและข่าวลืออย่างมากในช่วงนี้ก็คือโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในช่วงปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบเจ็ด แต่ทว่าเจ้าตัวยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรฮองอัญญาลายทีมดังในศึกฟุตบอลวีลีกเวียดนามจนถึงปลายปี สองพันยี่สิบสอง